เขาเรียกว่าเลขท้อใจ เลขหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงเวลาแห่งความท้อใจ มันเหมือนกับ โทษ โทษชีวิตตัวเองจากชะตาชีวิต ช่วงนี้จะเป็นช่วงโทษชะตาชีวิตตัวเอง ลำพึงลำพันเรื่องเก่าๆ ทั้งเรื่องความสำเร็จและก็ความล้มเหลว ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่จิตใจไม่เข้มแข็งพอ แต่ ทำหน้าสู้ หน้า ทำหน้าอีกแบบ แต่ใจเนี่ยมันเหี่ยว ฉะนั้นคนที่มีเลขหนึ่ง มันเหมือนกับ ยิ้มสู้อ่ะ อันเนี้ย แต่สิ่งหนึ่งคนที่มีเลขหนึ่งเลขท้ายบ้านเลขที่เนาะ นี่หมายถึงคนสมาชิกในบ้านเนาะ เขาเรียกว่า มันเหมือนสามวันดีสี่วันไข้ อ่ะค้าขายดีสามวันอีกสองวันไม่ดีอีกละหรือทำงานไปอ่ะเจ็บออดออดแอดแอดเดี๋ยวก็อ่ะเพิ่งเจ็บไอ้นี่มาเพิ่งปวดไอ้นี่มาเพิ่งบาดเจ็บไอ้นี่ หรือว่าเพิ่งรถล้มเพิ่งเปลี่ยนมันเหมือนมีอะไรมาซ้ำเติมตลอดเวลาเลขหนึ่งเขาเรียกว่าเลขถูกซ้ำเติม เนาะไปต้องไปเปลี่ยนเนาะแล้วมันจะโชคดี นะอย่าไปโทษตัวเองแต่มันโทษตัวเองได้เนาะ มันก็ไม่ผิดหรอก ฉะนั้นเลขหนึ่งนี่เป็นเลขที่แบบ เขาเรียกว่า บางครั้งเคยมีคนว่าเราอาจจะเป็นคนทำอะไรที่แบบตรงเกินไป หรือว่าดื้อแบบหัวแข็งถ้าเป็นคนเหนือเขาเรียกว่าลึก สุดโต่งเกินไปบางเรื่อง เผาๆลงบางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาของชีวิตเดี๋ยวนี้ดีขึ้นเมื่อก่อนอาจจะดื้อกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเลขนี้เป็นเลขเขาเรียกหัวแข็ง นะครับ เลขเปลี่ยนแปลงยากหน่อย เอาใจช่วยนะครับ อ่ะมาดูเลขหกกันดีกว่า วิทยาบอกแม่นมากกับเลขหนึ่งขอบคุณครับ อ่ะอยากเปลี่ยนหนึ่งตัวเลขถ้าพร้อมติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด โพเพทัสสองหนึ่ง สอง สองศูนย์สองหนึ่ง มีค่าครูนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับมีเลขไปแล้วใช้ลมหายใจไปกระตุ้นถึงจะเปลี่ยนแปลงอ่ะมาดูเลขหกกันดีกว่า นี่คือวิชาหกพยางค์เนาะ เลขหกเนี่ยนะมันเป็นเลขดีอย่างนะ ในบ้านนั้นเนี่ยหรือสมาชิกในบ้านนั้นหรือต้นตระกูล เป็นคนที่สร้างชื่อเสียง หรือเป็นคนที่มีศิลปะสูง มีความสามารถสูงหรือเป็นที่รักของ ลูกศิษย์ ครูบาอาจารย์ หรือประชาชน ฉะนั้นเนี่ยเลขเลขหกเนี่ยมันเป็นเลขเขาเรียกว่าเป็นเลขของการที่แบบ ไม่ใช่คนธรรมดาแล้วกัน ในตระกูลเนี่ยต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดา เนาะเป็นคนที่สร้างเกียรติยศ อะไรเงี้ยแต่ในตระกูลนี้เป็นตระกูลเขาเรียกว่า ตรงข้ามกับลูกหลานเออ สมมติตระกูลทำดีเนาะแต่ลูกหลานนี่แหละ มันทำให้เหนื่อยใจฉะนั้นจะมีช่องว่างระหว่าง ผู้ใหญ่กับเด็ก ระดับหลานหรือลูกกับผู้ใหญ่ที่เป็นปู่หรือย่าตายายหรืออา ฉะนั้นเนี่ยมันมีแกปตัวนี้อยู่ เนาะเลขหก แต่ถือว่าเป็นเลขที่ดีแต่เลขนี้เป็นเลขที่เรียกว่า รอป่วยรอวันสำคัญถึงจะมารวมตัวกัน เป็นเลขเขาเรียกว่าทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน วันสำคัญเท่านั้นถึงจะมารวมตัวกันได้หรือถ้าไม่เกี่ยวเรื่องงานมันจะไม่รวมตัวกัน มันต้องรวมเพราะว่ามันมีเหตุเขาเรียกมีเหตุเพราะต่างคนต่างต้องไปลุยข้างหน้า เลขนี้เขาเรียกเลขลุยข้างหน้าเหมือนกับให้ความสำคัญของ สาธารณประโยชน์ให้ความสำคัญของคนอื่นมากกว่าครอบครัวขอโทษด้วยนะ ตามที่เห็นหลับตาเนาะ ดูเลขห้าก่อนละกัน อยากจะเรียนเป็นหมอดูก็ได้นะครับเอาไป ส่งเสริมตัวเองแล้วก็ครอบครัว เขาเรียกว่าเป็นบ้านที่ลูกหลานต้องอยู่ ต่างจังหวัดต่างประเทศ ต่างแดน จะมีคนในสมาชิกในบ้านไปใช้ชีวิตหรือไปทำงาน ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างแดนบ้านหลังที่มีเลขห้าเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขเขาเรียกว่า เลขที่แบบ เขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่ กับคนรุ่นเก่าที่ คนรุ่นเก่าอยู่แต่คนรุ่นใหม่อยู่ไม่ได้เออ ฉะนั้นเนี่ยบ้านพวกนี้มันเป็นบ้านอยู่หลายครอบครัว เลขห้าเนาะหรือเป็นบ้านที่คนจำนวนเยอะอยู่แต่เมื่อไหร่ถ้ามีคนแก่ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะบ้านนี้จะมีคนน้อยเลย แตกต่างนะต้องบอกก่อนนะมันมีเลขที่มันแบ่งเป็นสองขั้ว ถ้าเป็นผู้ใหญ่อยู่เยอะจะเป็นคนอยู่น้อยแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ไม่มีเด็กอยู่ด้วยอะไรนี่นะก็จะไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศไปทำงาน แต่ในที่สุดบ้านนี้จะเป็นบ้านที่มีหลายครอบครัวมาอยู่ด้วยกัน นะครับ อ่ะ เลขห้าเนาะ อีกนิดหนึ่งเนาะ เลขห้าเขาบอกว่าเป็นเลขที่แบบ ถ้าขาดผู้ใหญ่เช่นพ่อ หรือผู้ใหญ่ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าตระกูลถ้าไม่อยู่นะ ครอบครัวนี้จะไม่อบอุ่นเหมือนเมื่อก่อน เขาเรียกว่า ความรักในตระกูล ลดลง อ่ะมาดูเลขอื่นดีกว่า อ่าเลขสี่เนาะ อ่าตอนนี้เลขหนึ่งเลขหกเลขห้าไปแล้วนะเรามาดูเลขสี่กันดีกว่า นะจิราพรเลขสี่หมอชบาเลขสี่เนาะ จริงด้วยค่ะบ้านเลขที่คุณยายลงท้ายด้วยเลขห้าเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ คุณป้าคุณน้าอยู่ต่างประเทศถูกต้องครับ คุณลุงอยู่ไกลต่างจังหวัดถูกต้องเลยครับนั่นแหละครับประมาณนี้ที่ผมอธิบายเนาะ แต่เลขเนี่ยมันจะ ทำให้เรามีอิทธิพลต่อการอยู่ได้ ถ้า ถ้าเราเปลี่ยนตัวเลขหนึ่งตัวเลขแล้วมันจะได้เปลี่ยนชีวิต สุขภาพจะได้ดี เนาะ เพราะว่าบ้านที่มีตกด้วยเลขห้ามันมีเกี่ยวเรื่องของโรคปอดโรคหัวใจ โรคสมองสามโรคนี้มันจะอยู่ใกล้กับ กับตัวคนในบ้าน เนาะ บางคนถึงขั้นต้องแบบ นอนติดเตียงอยู่ในบ้านได้อะ อ่ะมาดูเลขอ่ะมาดูเลขสี่กันเนาะ เลขสี่เนี่ยเขาเรียกว่าเลขถูกบังคับด้วยผู้หญิง ในบ้านหลังนั้นเนี่ยจะมีการกดดันจากผู้หญิงเช่นสมมติมีพี่สาวกดดันเรา มีอามีน้าสาวกดดันเรา ฉะนั้นเลขเนี่ยมันเป็นเลขเขาเรียกว่า ผู้หญิงอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ หรือผู้หญิงมีอิทธิพลต่อครอบครัวผู้ชาย แสดงว่า บ้านนี้ผู้หญิงดุ ผู้หญิง สั่งการได้ อีกในหนึ่งถ้าเป็นรุ่นหลานรุ่นลูกก็จะเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องเนาะก็จะกลายเป็นแบบ คนที่ ทำมาหากินแล้วได้ครอบครัวที่ดี เนาะ แต่ผู้หญิงมีอิทธิพลเออบ้านที่มีเลขสี่ แต่ความหมายเนี่ยมันเหมือนกับ เออ จะมีข้อขัดแย้งระหว่างแม่กับลูก หรือว่าระหว่าง พ่อแม่กับลูกๆอะไรเงี้ยตรงเนี้ยมันจะมีข้อขัดแย้ง เหมือนกับว่าตามใจอ่ะตามใจแล้วกัน อะไรเงี้ย เลขแม่นมากค่ะตาป่วยติดเตียง ได้หนึ่งเดือนค่ะใช่มันต้องเป็นเพราะมันต้องโดนไงแต่ถ้าอยากสุขภาพดีก็เปลี่ยนหนึ่งตัวเลขแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครมีบ้านเลขที่ตกท้ายด้วยเลขสอง โอ้ บ้านนี้อ่ะเขาเรียกว่าขาไม่ดี หกล้มเข่าสะโพก เขาเรียกว่าบ้านอุบัติเหตุ การล้ม เลขสอง ปิยฉัตรบอกแม่นมากครับพ่อเลขสี่ ขอบคุณครับลูกอ่ะก็ เลขสองเนี่ยเขาเรียกว่าเลขหกล้ม กระดูกกล้ามเนื้อเอ็นไม่ดี มันเป็นเลขหกล้มหรือ มี เขาเรียกว่า กรดยูริก เกาต์ หักแตก บางอะไรเงี้ยต้องระวัง นารุตบอกว่าจริงค่ะผ่าตัดค่ะแต่ไม่ได้ล้มเออมันต้องโดนน่ะมือมันมีเหตุที่ให้ส่วนตรงส่วนนั้นน่ะ กระดูกเอ็นนั่นมันมันไม่ดี ชบาบอกแม่นมากครับพ่อเลขสี่อ่ะมาดูเลขสองอีกนิดนึง เลขสองเนี่ยบอกก่อนนะบ้านนี้ กินนิดเดียวก็อ้วน enjoy eating มีความสุข เฮโลพากันไปกินอะไรหรือจัดสรรอาหารที่เป็นประโยชน์ก็ได้หรือ มันมีสองประเภทไงกินแบบมีความสุขเลยลูกบ้านนี้อยากกินอะไรกินนะแต่มันมีโรคอ้วนมาเกี่ยว บ้านนี้เขาเรียกบ้านโรคอ้วนมาเกี่ยว หรือเขาเรียกว่าไม่กินฉันก็อ้วนอ่ะฉันแค่หายใจยังอ้วนเลย ฉะนั้นเนี่ยสมาชิกในบ้านเนี่ยจะมีเหตุคือน้ำหนักขึ้น หรืออ้วน อ้วนก้นใหญ่ขาใหญ่ตูดใหญ่อะไรเงี้ย <laughs> หน้าอกใหญ่ก็ได้ <laughs> แต่ทั้งหมดแล้วก็ต้องระวัง ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องนั่นเนาะ ทิมทิมบอกว่าบ้านแม่ค่ะเลขสองแม่ผ่าตัดเข่าหกล้มใช่มันต้อง ก็มีสองทางให้เลือกไงว่ามันจะต้องล้มแต่ยังไงก็มีเกณฑ์ผ่าตัด เพราะมันไปส่งผลเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้กระดูกเนาะ อ่ะ ก็ อ่าเลขสองเนาะ ฉะนั้น ก็อย่างที่บอกเนาะ นี่มาดูเลขสามก็ได้ เดี๋ยวเราจะดูบ้านเลขที่ตกท้ายด้วยเลขสามเป็นไง เขาเรียกว่าบ้านแห่งมีวินัย เลขสามเนาะสุรสวัสดีบอกว่าเลขศูนย์ค่ะ คือบ้านแห่งมีวินัยถ้าเลขสามเนาะ นรุตบอกว่าขอบคุณมากค่ะพ่อ อันนี้เลขแปดเนาะ วาดบันดา คือเลข เลขสามเนาะมันเป็นเลขแห่งมีวินัยความหมายก็คือแบบ ข้าราชการเนาะตำรวจทหาร ทนาย หมอไม่หมอไม่ได้ครูเออมันต้องเป็นอะไรที่มันมีเข้มงวดอะ หรือว่า ผู้ผู้มีอิทธิพลนะ อ่าเลขสามเนาะ มันเป็นเขาเรียกว่าเลขเลขที่แบบ คือบ้านดุอะ มันมีกฎเกณฑ์กติกาดุอะเข้าใจเนาะ ยิ่งดุยิ่งดื้อเอออย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายิ่งดุยิ่งดื้อเนาะโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกหลานถ้าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงไม่แท้เนาะเช่นเป็นทอมเป็นอะไรเงี้ยหรือมีบุคลิกภาพแบบนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะดื้อในบ้านหลังนั้น ลูกวรรณสอนบอกโชคดีที่บูชาเลขจากพ่อเนาะโชคดีมากใช่ครับ ฉะนั้น เลขสามเนี่ยมันมันเหมือนอึดอัดเป็นเลขที่ต้องออกจากบ้านให้ได้นะ บอกไว้ก่อน เลขห้าแม่นมากค่ะตอนนี้แม่มีอาการอัลไซเมอร์แล้ว <coughs> เกี่ยวกับสมองอู้การการเลี้ยงดูผู้ป่วยที่เป็นโรคสมองเสื่อมหรือเป็นอัลไซเมอร์เนาะ เป็นเรื่องที่ ต้องทำใจแล้วก็ต้องเป็นพยายามเข้าใจแล้วต้องหาคนดูแลดีๆจริงอีกค่ะบ้านคุณพ่อ ก่อน หลวงเปลี่ยนเลข เจ็ดสี่ทับหกสองสามใช่ข้าราชการตอนหลังเปลี่ยนเป็นเลขเจ็ดหกอืมมันเกี่ยวข้องเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เขายังใช้เลขนั้นอยู่ถูกต้อง เพราะว่าเลขสามอย่างที่บอกมันเป็นเลขข้าราชการอะ เป็นเลขเข้มงวดอะ ลูกหลานอึดอัดอะ ต้องต้องหลอกพ่อแม่ว่าไปเรียนไป ไปทำนู่นทำนี่แต่จริงๆแล้วอยากจะไปเที่ยว <laughs> แต่เลขนี้เป็นเลขเขาเรียกว่า เหมือนกับ ชีวิตถ้าอยู่บ้านหลังนี้มันก็อาจจะแบบเป็นชีวิตไม่สามารถจินตนาการได้ มันเหมือนอยากจะไปอยู่นอกบ้านแล้วอ่ะอยากจะไป ต่างประเทศต่างจังหวัดแล้ว อยากไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วอะไรเงี้ย อามีบอกจริงจริงจริงค่ะอืม ก็เปลี่ยนหนึ่งตัวเลขนะเปลี่ยนชีวิต ถ้าอยากจะโชคดีนะติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดโพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่งผมจะทำนายดวงให้อย่างนี้แหละ รักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ